สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมลุงเลสะพายคันนะมา แกะกล่องให้เพื่อนๆดูครับ ในกล่องทุนกล่องของอุปกรณ์ชิงหลิวลุงเลมีอะไรบ้างในนี้ในนี้เลย มากันเลยครับเรื่องแรกเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีสายนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นสายหน้านะครับ สายหน้านะครับสายหน้าเอาไว้สำหรับมัดสายหน้าเนาะ สายหน้าแล้วก็อันนี้เป็นสายเมนเนี่ยยี่ห้อนี้นะสายเมน แล้วก็อันนี้ก็เป็นสายฟลูโรคาร์บอนสำหรับงานปันนินตัวนี้นะ หน้าตัด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด มิลนะ ข้างในก็จะมีนี่ตะกั่วฟิว มีคีย์มีกรรไกรแล้วก็นี่ขาดไม่ได้คือตัวนี้ครับกรรไกรตัดเล็บนะเอาไว้สำหรับ เอาไว้เล็มสายเนาะเอาเล็มตะกั่วนะครับนี่นะ นี่นะเก็บเข้าไปก่อนอ่านี่ชุดนี้เนาะ นี่นะครับกล่องผมมีอยู่กล่องแค่นี้นี่แล้วก็ผมจะมีกล่องอีกกล่องนึงเนี่ยเก็บไว้ก่อน ก็คือกล่องตัวนี้ จริงๆกล่องตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ สำหรับผมคือผมใช้กล่องตัวนี้บ่อยที่สุด ในนี้มีทุกสิ่งที่เป็นงานสายหน้า ของชิงหลิวจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ จริงๆมันคือกล่องยานะเนี่ย กล่องยานี่มันคือกล่องยายี่ห้อนี้นี่นะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ นะเรามาแกะกันดูนะครับเนี่ยสายหน้าทั้งหมดนะอุปกรณ์ชุดสายหน้าผมอยู่ในนี้หมดเลยแกะนะครับ หัวงัดขึ้นงัดตรงนี้นะขึ้นมา แล้วก็เปิดมาปั๊บนี่เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะเป็นงานขอนะครับเนี่ยมันจะเก็บขอเบ็ดผมจะใส่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งจุดห้าศูนย์จุดแปดแล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกหมุนเนี่ยงานลูกหมุนแล้วก็แกะอย่างนี้แท็บ นี่ฮะเออมันไม่ซูมเออมันไม่โฟกัสเท่าเนาะ เออวันนี้ทำไมมันไม่โฟกัส นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็เป็นลูกหมุนนะเอาเปิดมาปุ๊บนี่อีกอันนึง เป็น stopper อยู่นี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสียบทุ่นนี่ เสียบทุ่นนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวก ก้านพันตะกัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกหมุนตัวใหญ่จะอยู่ตรงนี้เหลือไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยได้ใช้ลูกหมุนตัวใหญ่นะสมมติจะเป็นจะใช้ลูกหมุนตัวเล็กตัวนี้นะครับโซนนี้นี่ตัวเล็กๆเลย ลูกหมุนเล็กแบบนี้นะครับ เนี่ยนะชุดสายหน้ากล่องอุปกรณ์ของลุงเดย์ก็จะมีนี่ นี่แล้วก็ แล้วก็มีตัวนี้นะครับตลับอ่าอะไรนะ ตลับม้วนโลนะครับเนี่ย นี่ครับไม่มีอะไรเยอะเลยนะในสำหรับในส่วนของ ชุดสายหน้าก็มีนี่นะครับก็คือนี่เนาะชุดงานสายเมนอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่ก็คือกล่องกล่องเนี้ยกล่องเดียวกล่องโดเรมอนเลยนะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นกล่องใหญ่ ที่ผมบอกไปก็มีอยู่แค่นี้เองง่ายๆนี่เวลาใช้งานนี่แค่นี้เอง แล้วก็เอามาอย่างนี้ปิดตับตับนี่ ปัวอ่ะเนี่ยสรุปผมใช้อยู่แค่สองกล่องเนี่ย เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นคลิปผมถ่ายก็อยู่ประมาณสองกล่องนี้นะครับ ส่วนงานทุ่นก็ที่ผมเคยบอกไปแล้วอยู่ในกล่องทุ่นนะครับที่ผมทำให้ดูว่าในกล่องทุ่นต้องมีอะไรบ้างอ่า เพื่อนๆก็ลองเอาที่ผมให้ดูวันนี้เอาไป adapt นะเอาไปปรับใช้กันเองนะครับเนาะโอเค นี่ก็โต๊ะทำงานลุงเลนะครับโต๊ะทำทุ่นเลยโอ้โหนี่ร้อนมากสุโขทัยอุณหภูมิสี่สิบองศา หอนแบหอนง่าวหอนขนาดนัก <laughs> เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับฝากเป็นความรู้ให้กับน้องๆนะครับสวัสดีครับ